คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับอรุณสวัสดิ์นะฮะ เช้าของการเดินทางวันที่ 289 นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ9โมงเช้าแล้วนะฮะบอลก็ ตัดสินใจแล้วนะเมื่อคืนหลังจากนอนคิดดูนะว่าวันนี้จะไปไหนดีนะฮะก็เอาเป็นว่าสรุปว่าวันนี้นะฮะเป็นวันเสาร์นะครับถ้าหากเที่ยวโซนในเมืองเสียมเรียบเนี่ยคนมันก็จะเยอะนะเราก็เลยจะออกไปนู่นนะฮะไกลไปอีกประมาณ 114 กิโลเมตรนะฮะซึ่งไปกลับเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ 230 กิโลเมตรนะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้า Honda Dream คันนี้มันจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานมันก็เพิ่งพังมานะไอ้โซ่มันที่มันติดนะวันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็ค่อยๆขับไปแล้วกันนะไปสัก 20-30 กิโลเมตรแล้วพักแล้วพักแล้วพักนะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยปลายทางเนี่ยมันก็คือเป็นปราสาททอมเทมเพิลนะไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะเป็นปราสาทที่สวยมากๆนะสวยจนแบบผมอยากไปอ่ะคิดดูแล้วกันห่างไป114กิโลเมตรก็จะไปนะแต่ว่าระหว่างทางนะฮะไปอีกประมาณ56กิโลเมตรเนี่ยก็จะมีปราสาทเบง มิเลียนะฮะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงไปดูกันแล้วกันนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มเดินทางเริ่มลุยไปผจญภัยกันดีกว่าฮะ ลุย เอาละ <laughs> เอาละ ยังไม่ทันไปไหนเลย รถแม่งมีปัญหากันละ <laughs> โอเคฮะสตาร์ทเท้าก็ได้ ไปฮะ โอเคฮะก็ขับมาได้ สักประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะหิวนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วก็ เดี๋ยวแวะกินกล้วยทอดนะฮะของกัมพูชาดีกว่านะเพราะว่า มันแปลกดีนะครับแล้วก็ น่าจะอร่อยนะ เนี่ยฮะมันจะเป็นอันยาวๆแบบนี้นะครับ นี่เด็ด เนี่ยฮะ กล้วย กล้วย กล้วยอันนี้นะ
ย่อ
อ๋ออันนี้ด้วยนะไม่รู้อะไร โอเคฮะแล้วก็ ไอ เลือกไม่ถูก <laughs> มันเยอะจริงๆอันนี้เราก็อยากชิมนะชิมไปสักอันดีกว่านะอันนี้นะ โอเคฮะ3 อันนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนไม่รู้เท่าไหร่
2500
ไม่รู้เรื่องนะภาษาเขมรนะฮะ
ใช่
25 บาทเหรอ25 บาท เอา1 เหรียญนะ1 เหรียญ1 เหรียญเอาไอ้นี่ได้ป่ะเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ โอเคครับ
อ่า
ก็4 อันนะเหรียญเดียว <laughs> โอเคอะ ว่ากันแล้ว ไม่ให้เสียเวลานะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ เรามาชิมกันดูเลยดีกว่านะครับ เอากล้วยก่อนแล้วกันกล้วย อันเบลเลอร์เลยนะ อร่อยนะอร่อยมากเลย ข้างในมันนิ่มนะแล้วก็กรอบฟังเสียงดู อร่อยอร่อย <laughs> เราก็พูดภาษาเขมรไม่ได้นะ อร่อยมากฮะสุดยอดเลยครับ มาเขมรนี่ต้องลองนะมากัมพูชานะต้องลองครับ สุดยอดเลยฮะอร่อยมาก กรอบ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาเป็นว่าอยากรู้ว่าที่เหลือรสชาติเป็นไงมาชิมเองแล้วกันนะอร่อยมากเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปต่อ โอเคฮะกินอิ่มแล้วก็ไปลุยกันต่อครับอีก30 กิโลเมตรนะฮะจะถึงปราสาทเบงกิเลียฮะ Thank you.
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะฮะ ปราสาทเบงมิเลียนะ เมื่อกี้แวะซื้อตั๋วนะ ตั๋วมันอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนจะถึงที่เนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรนะ ราคาตั๋วก็ 5 เหรียญนะครับ ก็โอเคฮะ ลองเข้าไปดูกันดีกว่า จริงๆ ถ้าที่ดูไปแผนที่มันมีหลายทางเข้านะ แต่ตรงนี้มันอยู่ถนนหลักที่เราจะไป ไอ้ทมเทมเพิลนะฮะ ก็จะอยู่ห่างจากนี้อีกประมาณ 60 กิโลเมตร โอเคฮะ ไปดูกันดีกว่าว่า เบงมิเลียแห่งนี้มีอะไรให้ชมบ้างนะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ
对，我知道，这个摄像。
ครับก็เป็นไงบ้างฮะกับปราสาทเบงมิเลียนะฮะ ใช้เวลาอยู่ที่นี่นะฮะถ่ายรูป ชมนู่นนี่นั่นนะประมาณชั่วโมงครึ่งนะถือว่าสวยแล้วก็ งดงามดีทีเดียวนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไป ยังปราสาทต่อไปดีกว่านะอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ60 กิโลเมตรนะฮะ ไปฮะเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่ง สวยนะ <laughs> ปราสาทนะปราสาท ครับก็ตอนนี้บ่าย 2:30นะฮะเราก็มาถึง ไอ้เป้าหมายที่เราจะไปกันแล้วนะตอนแรกบอกว่าเป็นทอม Temple ใช่ไหมฮะใน GPS มันเขียนงั้นนะแต่จริงๆที่นี่เขาเรียกว่าคอเคอร์นะฮะคอเคอร์ Temple นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันอยู่ข้างหน้านี่เองฮะไม่ไกลโดนค่าเข้าไป10 เหรียญนะประมาณ320 บาท สนุกอะจ่ายกันเพลินนะค่าเข้าสถานที่ที่กัมพูชาเนี่ย โอเคฮะไปดูดีกว่าว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ไอ้เหี้ยแม่งเจอปัญหาใหม่นะ <laughs> คือแบบไอเราก็คือแบบเนี่ยว่าทำไมเสียงมันแป่งๆนะนี่คือแบบเขาชี้ให้ดูนะเพิ่งสังเกตนะ แม่งท่อหลุดเว้ย <laughs> คือแม่งไม่มีท่อนะ ก็หวังว่ามันจะไปได้ถึง เสียมเรียบนะ แต่ว่ายังไงเราก็คืนสภาพนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าเราคืนสภาพนี้เราต้องโดนหักตังค์แน่เลยนะเราก็เอาเป็นว่าพยายามขี่มันไปแล้วกันนะ ไหนๆก็อุตส่าห์ขี่มาได้จนถึงนี่แล้วนะก็หวังว่ามันจะขี่ไปได้ต่อได้อีก4วันอีก3วันนะ ก็โอเคฮะ ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะเราไปลุยกันต่อดีกว่านะไปดูปราสาทคอกเคอร์กันดีกว่านะว่าเป็นไงฮะเขาบอกอีก200เมตรนะครับโอเค ไอ้เหี้ยมอไซค์แม่งคิดถึงไอ้เขียวเลยเจอปัญหาทุกวัน โอเคฮะ ไปดูกันดีกว่า เฮ้ถึงแล้ว เนี่ยเป็นปราสาทโบราณนะคล้ายๆกับ ของอะไรนะของอเมริกาใต้หรือเปล่าไม่รู้แบบอะไรนะชนเผ่าอินคาหรืออะไรสักอย่างนึงหรือเปล่าฮะที่แบบเป็นอาณาจักรโบราณเหมือนกันนะแล้วก็มีคล้ายๆพีระมิดใช่ไหมฮะที่เป็นฐานประมาณนี้ฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแล้วก็ขึ้นไปอันนี้มี7ชั้นนะฮะ ก็ สวยงามแปลกตาดีฮะเดี๋ยวยังไง ไปดูมุมอื่นกัน โอ้โหฮะ เสียดายนะมุมที่สวยมีอยู่แค่มุมเดียวนะครับ แล้วมันก็ดันย้อนแสงซะด้วยสิ ตรงนี้ถ่ายไม่ได้นะต้นไม้เยอะแล้วก็ข้างหลังเราก็เป็นกำแพงนะ ก็เลยต้องไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายย้อนแสงข้างหน้า อันนี้ตั้งไว้เป็นตัวเก่งนะฮะเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ แต่ว่า ท้องฟ้ามันไม่เป็นใจเท่าไหร่ โอเคฮะตามนั้น เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ กลับไปที่รถแล้วก็ไปลุ้นกันไม่แน่ใจว่ามันหลุดเมื่อวานนะหรือว่ามันหลุดวันนี้นะแต่เดาว่ามันน่าจะหลุดเมื่อวานนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างฮะก็เคยนะฮะ ถือว่าสวย Amazing ใช้ได้นะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่แบบมันแสงมันไม่ได้นะครับแต่ก็โอเคฮะไม่เป็นไรฮะเท่านี้เท่านั้นนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยฮะไอ้ตรงมันไม่ค่อยสวยนี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้จะมาซีเรียสก็เพราะไอ้นี่แหละฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะกลับถึงตัวเมืองเสียมเรียบหรือเปล่านะเหลืออีกประมาณ114กิโลเมตรนะฮะ จะถึงไม่ถึงเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันแล้วกันนะคือถ้าเป็นอย่างที่คิดนะครับก็คือมันหลุดเมื่อวานนะครับหลุดเมื่อวานฉะนั้นมันขี่มาตรงนี้ได้นะ114กิโลนะดังนั้นมันก็ต้องขี่กลับไปได้นะ โอเคฮะนี่ฮะเสียงมันแปลงๆแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> แต่ว่าเราไม่ทันสังเกตว่าท่อแม่งหลุด <laughs> อวัยวะหายไปชิ้นหนึ่งโอ้ย เนาะ โอเคฮะ ลุยกันดีกว่ากลับเสียมเรียบนะฮะ114กิโล ครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะฮะก็ถือว่าเรามาถึงเมืองเสียมเรียบได้โอเคนะก็ไม่ได้ดึกมากนะมันก็พอสมควรนะค่ำนิดหน่อยนะขับลำบากมาหน่อยนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือหิวมากนะ ขอบใจโอ้ไข่2 ฟองเลย <laughs> ก็คือมากินร้านเดิมนะผัดหมี่เมื่อวานนะฮะว่าพี่วันนี้คนไทยด้วยวันนี้สั่งพิเศษเลยนะ บอกเอาเส้นเยอะๆหิวนะแต่พี่เขาให้แบบไข่มา2 ฟองเลยนะ เมนูเดิมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เหนื่อยกันพอสมควรนะเราก็ต้องขอบคุณนี่มอไซค์กันนี่มากนะอย่างน้อยมันไม่มีท่อแต่ว่ามันก็สามารถถ่อมาได้จนถึงเมืองเสียมเรียบนะฮะตอนนี้ขับไปที่โรงแรมเราก็อีกไม่ไกลนะครับอีกแค่ประมาณ3 กิโลนะฮะเอาเป็นว่าขอทานข้าวก่อนแล้วกันนะมื้อเช้าแบบหิวมากๆนะแล้ว ราตรีสวัสดิ์กันตรงนี้เลยแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะส่วนรสชาติอาหารไม่ต้องบรรยายนะก็อร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะสั่งเมนูเดิมเหมือนเมื่อวานนะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะ ตลกมอไซค์นะมันก็ยังถูไถไปกับเราได้นะโอเคฮะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณครับ